เช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้ามาดูเช้ามาดูดูดีเช้าดูดี
Red Auto Service
แฟนคลับของกัน The Star มากันเพียบเมื่อกี้ยังส่งข้อความบอกเพื่อนๆอยู่เลยนะว่ามาอยู่ที่สตูดิโอของเราแล้วนะครับแขกรับเชิญคนแรกของเช้าดูวูดดี้ปีสองนานๆได้พูดสักทีปีสองนะครับก็คือกัน The Star นั่นเองต้องขอบอกว่าน้อยครั้งที่เราจะได้มีโอกาสเห็นกัน The Star นั้นมีการวาดลวดลายนะครับหนุ่มคนนี้มาจากสุพรรณบุรีแล้วต้องขอบอกนะฮะเอาใหม่ใหม่สุพรรณบุรีบุรีไม่ไม่ชัดสุพรรณบุรีและหนึ่งปีที่ผ่านมาเขามีแฟนคลับทั่วประเทศแล้วครับแต่อย่างที่บอกไว้ว่าน้อยครั้งที่เราจะได้เห็นเขาแบบออกวาดลวดลายอย่างเต็ม steam ทีเดียวเช้าวันนี้เขาอยู่กับเราแล้วไปพบกับเขาเลยดีกว่านะครับกัน The Star กับเพลงเหวี่ยงเหวี่ยงก็รักครับ
เธอดูดีเวลามองคอย ยิ่งเธองอยยิ่งชอบแบบนี้ นางวินเวียงแต่เสียงอ่อนหวานช่างมัชกัน ช่างน่ารักดี อยากบอกให้ฉันโชคดีแค่ไหน ที่มีเธอเมื่อคอยเศร้าสี อาจชอบทำอะไรกับใจ ขออภัย มันแก้ไม่หายสักที เพียงแค่ความรักเรานั้นไม่ชืดไม่จาง โลกไม่อ้างว้างเพียงแค่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เหงาตาย จะเหวี่ยงก็รักรักเธอมากเกินใครแต่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนแม้ว่าเธอจะบ่นฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน จะเหวี่ยงก็รักแค่เธอยังเอ็นดู อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเที่ยงอะไรไป เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยง เลยไม่อยากเที่ยงอะไรไป
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีสุดยอดจริงๆเลย เอาล่ะ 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 ถ้าเป็นอย่างนี้ไปอีกหลายปี ดาราคนนี้จะหูหนวกนะครับ <laughs> นะฮะ คุณคิดว่าคุณจะได้มีโอกาสหูหนวกไหมครับในอนาคตอันใกล้กัน
ก็มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์
แต่หูหนวกเพราะเขาเหล่านี้ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ครับผมโอเคครับเขาก็รักเราครับผม
รักเรา แฟนคลับคงเห็นกันแล้ว แต่ว่าพี่น้องชาวไทยเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก โอ้โห ลีลาในการสเต็ปผมไม่เคยเห็นคุณออกลวดลายเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย
ครับ จริงครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่น่าเชื่อว่ากันเดอะสตาร์จะเต้นได้
จริงๆเป็นพรสวรรค์ของกันแต่ตั้งแต่เกิดแล้วครับ
เอาเหรอฮะ ตั้งแต่เกิดที่สุพรรณเนี่ยเต้นได้เลย
ไม่ขนาดนั้นพูดเล่นครับคือผมอะชอบชอบชอบดูเพื่อนๆเต้นครับแต่ว่าเป็นคนขี้อายครับไม่ค่อยไม่ค่อยแบบกล้าแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเราเต้นเต้นเป็นอะไรเงี้ยครับผม
เออ ครับ อืม อ่า
แต่ว่าพอเราได้อยากมีซิงเกิลเพลงใหม่เนี่ยนะครับเพลงเหวี่ยงก็รักเนี่ยก็เลยเป็นเพลงแรกที่
ครับ ครับ
มีการเต้นแบบจริงๆจังๆครับซึ่งการคิดว่ามันไม่ยากเลยครับ
ครับ อ่า
พี่วูดดี้เนี่ย คือผมเชื่อว่า
ว่า
นักนักเต้นเก่าอย่างพี่วูดดี้
<laughs> คุณเคยเป็นนักเต้นมาก่อนเหรอเมื่อไหร่ครับ
ผมคิดว่า ผม ผมคิดว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของพี่วูดดี้ครับ
อ่า
ผมสอนให้ไหมฮะ
ได้มาท่าของคุณเป็นท่ายังไง
ถ้าเหวี่ยงครับง่ายๆเลยครับ
ครับมา
เหวี่ยง
เวียงอ่า
อ่า
แล้วไงต่อนี่เราเหวี่ยงเราเหวี่ยงอะไรครับการเราเหวี่ยงอะไรอยู่ฮะ
ถ้า เหวี่ยงคือประมาณว่าอารมณ์ที่ผู้หญิงเขาเนี่ย
ครับ
หึงเรา
เออ
เหวี่ยงเราคือเป็นอารมณ์เหวี่ยงของผู้หญิงครับ
ครับอ่า
แต่ว่าเราเหวี่ยงกลับเขาเบา
ครับ
เหวี่ยงก็รักเธอ
เน่เอามา เราเหวี่ยงครับ ได้ไหม อ่าเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าช่วงนี้งานเยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมก็ตอนนี้ซ้อมทั้งคอนเสิร์ตเดี่ยวครับแล้วก็ละครเวทีครับผม
ครับ อ่า
ก็เลยหนักพอสมควรครับ
นะครับแต่ว่าดีใจนะชื่นใจแทนที่มีแฟนๆเนี่ยติดตามมาโดยตลอดเลยโทษนะฮะเช้ากลางวันเย็นเนี่ยนึกถึงแต่กันอย่างเดียวหรือเปล่าครับอ่าคือตื่นมาตอนเช้านึกถึง
ครับ
อ่าตอนกินข้าวเที่ยงนึกถึง
กันเดอะสตาร์
ก่อนนอนนึกถึง อ่า
ตอนแต่งหน้านึกถึง
กัน
การอะไรครับ
กันเดอะสตาร์
การอะไรนะ การคิ้วนะการคิ้วคุณบอกว่าคุณกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยเดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตนี่ชื่อว่าอะไรนะฮะคอนเสิร์ต
ครับผม ชื่อว่าถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตครับ
ครับถือว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกของคุณเลย
ครับผม
เขามีคอนเสิร์ตเป็นของเขาเองแล้วน่าภูมิใจมากตอนนี้ตอนนี้ทางค่ายบอกว่าเนี่ยคุณจะมีคอนเสิร์ตของตัวคุณเองเนี่ยตื่นเต้นไหมตอนนั้น
โอ้โหตื่นเต้นมากครับเพราะว่าผมแค่เข้ามาทำงานในวงการนี้ประมาณปีครึ่งครับตั้งแต่เป็น
ครับ ครับ ครับ
The Star มาก็คือไม่คิดว่าจะมีผลงานต่างๆอย่าง มีอัลบั้มเดี่ยวนะครับมีละครเรื่องเรือนแพนะครับแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวซึ่งมันเป็นผมเชื่อว่าเป็นความฝันของศิลปินเดี่ยวทุกคนครับแล้วก็โอกาสมันมาเร็วเร็วมากๆก็เลยแบบตื่นเต้นแล้วก็แล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับ
ครับ ครับ เอาละเดี๋ยวเราจะขอเชิญช่างหน้ามาซับหน้าหน่อยดีกว่าเพราะรู้สึกว่าเหงื่อจะไหลเหมือนเหมือนอาบน้ำแล้วนะครับตอนนี้
ครับผม ดีครับผมเป็นคนขี้ร้อนมากครับ
เดี๋ยวมาซับหรือว่าแฟนๆจะซับครับ เอาไหม อ่าทิชชู่มาหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราจะให้ใครอยากจะซับหน้ากันขอสักคนหนึ่งดีกว่าไหนไหน
ครับ
อ่ะอ่ะเชิญเลยครับมาเลยฮะอย่าอายมาเลยมาเลยมาเลย อ่าค่อยๆซับหน่อยละกันนะครับค่อยๆซับหน่อยระหว่างที่ซับหน้ากันไปเนี่ยต้องขอบอกนะฮะว่า ไม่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 ต้องล้วงลงไปนะครับไม่ต้องล้วงลงไปลึกนะครับอ่าแค่ตรงหน้าก็พอนะครับ หรือว่าจะซับ หรือว่าจะซับท่อนอื่นของกันไหมครับ มีนักร้องรุ่นใหญ่
ครับ
ท่านหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาชื่นชอบกันมาก
นะครับ
เขาชื่นชอบกันมากนะครับ รู้ไหมครับว่าคนคนนี้คือใคร
รุ่นใหญ่นี่ตัวใหญ่ป่ะครับ
รุ่นใหญ่นี่คือรุ่นเดอะเลยดีกว่า
อ๋อรุ่นเดอะ
ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าเขาชื่นชอบกันมากเดี๋ยวเราลองฟังเสียงเขาดูหน่อยดีกว่านะครับฟังดูฮะ
ครับ
เรือนแพ สุขจริง
มาด้วยนะเนี่ย
กระแส ธารา
รู้ไหมว่าเขาคนนี้คือใคร
คุณพ่อครับ
อะไรนะฮะ
คุณพ่อผมครับ
คุณพ่อทำไมลูกท่านถึงจำเสียงพ่อได้เป๊ะขนาดนี้ขอต้อนรับพ่อของกันเดอะสตาร์ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
มาทั้งพ่อทั้งแม่เลย เชิญครับเชิญนะเชิญนะคุณแม่ ต้อง ต้องขอบอกว่าวันนี้ ทีมงานเราจัดเซอร์ไพรส์ให้เลยนะฮะคุณพ่อชำนาญและคุณแม่วันนาอินใจเอื้อเพราะว่าไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมนานหรือยังฮะที่ไม่ได้ที่ที่เจอกันเนี่ย
ครับ โอ้ ตั้งแต่วันแม่ที่ผ่านมาครับสิบสองสิงหาที่ผ่านมาครับ
โอ้ งานลูกก็ยุ่งใช่ไหมครับนานๆได้เจอลูกทีรู้สึกยังไงบ้างครับคุณพ่อครับ
โอ้คิดถึงมากครับคิดถึงมากแล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานหนักมากนะครับเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับก็อยากให้เขาทำงานผลงานทุกผลงานออกมาให้เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็ประชาชนที่ติดตามผลงานเขาทั้งประเทศนะครับ
ครับ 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 คือหลายคนก็ถามทีมงานบอกว่าเอ๊ะเราจะมอบของขวัญนั้นให้กับกันดีเขาก็เลยปรึกษากันว่าแหมไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักมาก
ครับ
วันนี้ก็เลยจัดให้สักหน่อยรู้สึกยังไงบ้างครับได้เจอคุณพ่อคุณแม่ในเช้านี้
ดีใจมากครับผมนี่แม่สวยมากเลยเนี่ย
ครับ <laughs> แล้วแล้วพ่อล่ะแล้วพ่อล่ะ
พ่อก็หล่ออยู่แล้วครับ
เมื่อกี้ที่พ่อพ่อขอสักอีกนิดได้ไหมผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิด backing track เปิดเปิดเปิดทีดีหรือว่าเป็นเสียงพ่อจริงๆหนึ่งสองสาม
เรือนแพ สุขจริงอิงกระแส ธารา
พ่อเลย คุณพ่อเนี่ยท่านเป็นคนเป็นคนสอนกันตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเรื่องการร้องเพลงใช่ไหมฮะจำได้ไหมฮะว่าเพลงแรกที่เราร้องคือเพลงอะไร
ถูกต้องครับ ครับผมใช่ครับ เอ่อจำได้ครับเพลงชื่อเพลงว่าเสน่ห์ลูกทุ่งครับ
ครับ เสน่ห์ลูกทุ่งนะถามคุณพ่อคุณแม่หน่อยดีกว่าว่าเลี้ยงลูกยังไงถึงได้เรียบร้อยและเป็นสุภาพบุรุษขนาดเนี้ย
ครับ บ่นครับ
อะต้องบ่น
ต้องบ่นครับ
ยังไงครับคุณแม่ครับ
คุณแม่ก็คือคุณแม่ไงคะคือเป็นแม่ก็คือคือสอนก็คือกัน
ครับ
ใช่เหรอ
ไม่ คือสอนลูกบอกว่าก็คือทำตัวนะคะทำตัวเราเป็นเด็กเราก็ต้องนอบน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องสอนว่าเราต้องรู้จักว่ารู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ถ้าเกิดว่าคนที่อายุมากเราก็ต้องให้เกียรติเขานะคะแล้วก็
ครับ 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 ครับ
เรื่อง อะไรนะ
เรื่องอะไรครับแม่แม่ตื่นเต้นมากครับ
ไม่ตื่นเต้นมาก
แม่อย่าตื่นเต้นแม่
ตื่นเต้น
ก็แค่ก็แค่คนไม่กี่ล้านคนดูเท่านั้นเองแม่อย่าตื่นเต้นนะครับแม่
ใช่ใช่ใช่
ต้องขอบอกว่านอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยเวลากลับไปที่สุพรรณมีอีกหนึ่งท่านที่คุณอยากเจอแล้วจะกราบ
ใช่
โอ้
ตลอดเวลาเลยคือ
คือคุณยายครับ
พูดถึงคุณยายหน่อยดีกว่า
คุณยายเอ่อผมจะบอกว่าผมผูกพันกับคุณยายมากๆครับชื่อยายคุณยายทองปานพลเสนครับก็เป็นคุณยายที่จะบอกว่าเด็กๆเนี่ยกันอยู่กับคุณยายมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่รับราชการก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาดูแลกันนะครับก็จะอยู่กับคุณยายแล้วก็ผูกพันมากครับแล้วก็จนทุกครั้งที่กลับบ้านเนี่ยคือกันจะมาเรียนกรุงเทพตั้งแต่ม
ครับ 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 ครับ
หนึ่ง นะฮะแล้วก็จะกลับบ้านทุกครั้งก็จะกราบคุณยายครับกราบคุณยายแล้วก็หอมแก้มคุณยาย
ครับ ร้องเพลงให้ด้วยไหมฮะร้องเพลง
ร้องเพลงด้วยครับ
ร้องเพลงอะไรให้คุณยายฟัง
เอ่อบางกอกน้อยครับ
ขอสักท่อนนะสักท่อนนะสมมติคุณยายดูคุณยายดูอยู่แน่ๆตอนนี้อาเชิญครับ
ได้ครับ ครับผม เดี๋ยวปาน เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะ สุดคลองบางกอก น้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกาย ปากพี่ตะโกนกูถึงยอดชูเพื่อนร่วมกายไม่รู้ว่าเจ้าจมหายลอยไปแห่งใดเล่านา
เยี่ยมเลย ผลิตภัณฑ์โอท็อปดีๆแบบนี้ต้องสนับสนุนไว้ครับคุณผู้ชมนะฮะจังหวัดสุพรรณเนี่ยนอกจากมีเรื่องของสาลี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
แน่นอนนักร้องต้องเป็น โอเคเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อชำนาญและคุณแม่วรรณาด้วยนะครับที่แวะมาเซอร์ไพรส์ ให้คุณพ่อคุณแม่พักก่อนเนี่ยเดี๋ยวให้การพักก่อนเดี๋ยวการยังไม่ไปไหนยังอยู่กับเรานะฮะช่วงหน้าเราจะมาทอดไข่กัน
ทอดไข่ครับ
ทอดไข่บ่อยไหม
ก็ก็บ่อยอยู่ครับ
ไข่คุณฟูไหม
ฟูบ้างไม่ฟูบ้างครับ
ไข่กันฟูไหม พี่จะสอนเทคนิคว่าไข่เนี่ยทอดให้ฟูต้องทอดยังไงกับมาดามตวงในช่วงครัวโอเวอร์ในช่วงหน้านะฮะคุณผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมนะฮะห้ามพลาดช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทอดไข่เจียวยังไงให้ฟูครับแต่ก่อนจะพักโฆษณาต้องขอบอกคำใบ้คำใบ้ที่สองทายซิแขนใครเอ่ยมาดูภาพนี้ครับเธอคนนี้มีความสามารถด้านเปียโนและยิมนาสติกการทายถูกไหม ทายถูกไหมแขนใคร
เออยิมยิมนาสติกครับ
น่าจะเป็นใคร
ไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะมาเฉลยกันนะฮะตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งครับ